หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม
พี่บี้
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบ
ชอบก็จีบพี่บี้ครับ เฮ้ย
จีบจีบ จีบ
เฮ้ย
ของ
ของของของพี่แกงส้ม
ของ
ของ
ดี้ อ๋อของลิน
เพลง
ไล่ชื่อแชมป์แต่ละปีให้ครบตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสองรวมถึงไอดอลด้วย
คือ
มั่วตลอดส่งฉายานะที่เขาบอกเธอว่าเธองง
โอ้โหพี่ทำตัวให้สมสารฉายาหน่อย
ไม่ใช่กู มึงเลย สวัสดีครับ ผมภูมิพงษ์รัชตะนะครับ
สวัสดีครับผมบูมสหรัฐครับ
รักเธอเต็มแม็ก
อ่าทั้งคู่เป็นผู้เข้าแข่งขันผู้เข้าประกวดจาก
ฮะ
The Star Idol ถูกต้องไหมเป็นยัง
ครับผม
ใช่ครับ
ไงบ้างหลังจบการประกวดมา
รู้สึกว่าเราเราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างครับเพราะว่าการที่เข้าไปใน
ครับ
The Star Idol เนี่ยมันมันเหมือนกับว่าเราเราไปโรงเรียนหนึ่งอะครับแล้วแล้วแบบได้เรียนรู้จากตอน
อืม ใช่ใช่
The Star Idol ก็คือเอาเอามาปรับใช้ในในวงการบันเทิงครับก็แบบว่า
ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ชินขึ้นมา
อืม
นิดนึงครับ <laughs> ก็ก็ต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆครับแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์หนึ่งเลยครับเป็นแบบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆอะไรของพวกเราก็ได้ครับ
พูดถึงการประกวด The Star
ครับผมครับ
Idol หน่อยดีกว่าพูดถึงแบบเพื่อนๆในในการประกวดหน่อยเป็นยังไงบ้าง
นี่ครับเป็นอย่างนี้ <laughs> ที่แรกก่อนที่ผมมาเดอะสตาร์ใช่ไหมครับผมก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่อาจจะยังไม่ค่อยแบบกล้าเข้าไปคุยกับคนอื่นเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอมาในเดอะสตาร์เนี่ยคือทุกคนแบบค่อนข้าง friendly มากครับเนี่ยอย่างพี่ภูมิเนี่ยครับก็คือนึกอยากจะคุยแล้วก็มาคุยกับเขาได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ ครับ
เนี่ยพี่ผมเป็นคน friendly นะครับ <laughs> เราก็ได้เรียนรู้วิธีการที่จะเอ่อคุยกันสนิทสนมกันก็สนุกครับแล้วก็มีเอ่อพี่ๆทีมงานแล้วก็แบบพี่ๆกรรมการครับก็คอยให้คำแนะนำอะไรอย่างนี้ระหว่างการแข่งขันด้วยครับ
อืม ใช่ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างที่แบบว่าเขาบอกว่าใครก็เข้ามาคุยกับเราได้ทุกเรื่องเลยทุกเรื่องจริงหรือเปล่า
พี่เป็นคน friendly
ก็ก็จริงๆแล้วก็เข้ามาคุยได้
เฮ้ยคุยคุยแบบไหน
ก็ไม่คือเราก็คุยได้กับทุกคน
คุยแบบไหน
แล้วก็ส่วนมากก็จะมีคนคนเข้ามาชอบมาปรึกษาปัญหาชีวิตอะไรเงี้ย
อ๋อฮะ <laughs>
<laughs> ใช่ไม่รู้ว่าผมดู
แบบพี่ภูมิดูเป็น life coach อะไรเงี้ยไม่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 ดูแบบมีความแบบภูมิฐานอะไรอย่างเงี้ย
ดูแก่เหรอ ครับ
เออ
เจอกับเพื่อนๆในเดอะสตาร์ก็ทุกคนเรียกว่าเป็นธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็รักกันมากๆ อย่างผมสองคนนี่
รักกันครับผม ก็
รักกันหรือเปล่า
รักกันครับรักกัน
เราพูด <laughs> เราพูดไม่ได้เต็มปากแล้วเนี่ย
อ่า
เต็มปากเต็มปาก
พูดได้เต็มปากว่ารัก
<laughs> โอเค
รัก
กันจริงๆรักกันจริง
รักกันครับผม
ได้แปลว่าเราออกมาสายการประกวดอยู่แล้วเป็นเดอะสตาร์อยู่แล้วแล้วครอบครัวเดอะสตาร์มันไม่ได้มีแค่ไอดอลมันมีทั้ง
ครับ
อ่า
เดอะสตาร์ทั้งแบบรุ่นพี่ตั้งแต่หนึ่ง
เยอะมากครับ
ครับ
ถึงสิบสอง
เยอะมาก
เรามาเล่นเกมกันดีกว่าไหนๆก็เป็นสายเลือดเดอะสตาร์กันอยู่แล้ว
มันฟังดูยากนะพี่
เดี๋ยวเราจะให้เล่นเกมแฟนพันธุ์แท้เดอะสตาร์มาดูกันว่าทั้งคู่จะรู้ลึกรู้จริงแล้วเป็นสายเลือดเดอะสตาร์ดีแค่ไหน
ๆอ่ามา
อ่ะ
โอเค
เริ่มกันที่คำถามแรก
คำถามแรกครับ
ใครในเดอะสตาร์ที่ใช้เพลงพริกขี้หนูในการประกวด
เฮ้ย
ซีซั่นไหน
หุย
นะ
แล้วไปแล้วไป
มึงเขียนชื่อน้องผิด
จริงเหรอ ไม่ไม่นี่ไงนี่ไงผมคอควายเนี่ยหัวอยู่นี่
อ๋อเออดอเด็กด้วยนะ
เขียนผิดเขียนผิด
อ่ะโอเคถูกต้องอ่
เย้
เย
า
้
ให้ทำท่าหัวใจเลียนแบบในเพลงของพี่บี้ให้ครบห้าท่า
อันนี้ต้องมีแล้ว
มาจากเพลงอะไร
นี่จังหวะหัวใจปะน่าจะมาจาก
มาจากจังหวะ ตึ๊ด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 อันนี้อันนี้มันมีอันนี้ด้วยฮะ
อ่า
ใช่เหรอ
ตื้อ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 ตึ๊ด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 
ลองทำมันทำอะไรได้บ้างอ่ะ
นี้
หนึ่ง
ก็มีเขาเขาได้ทำกับแดนเซอร์ไหมครับอย่างเงี้ย
สองมีปะวะ
อ่ะ
มี
มีก็ได้
เอ๊ มีเห็นไหมมีมี อ๋อ
อย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อจะแบบ
ทำอะไรอ่ะ
หัวใจหัวใจ
ว่าเป็นหัวใจไหม
ใช่
อ่ะมีด้วยเหรอ
มีว่าเป็นหัวใจ
อย่างนี้
อ๋อใช่มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้
ใจฉันเป็นแบบนี้ โอเค
อ่ะเดี๋ยวต่อสายหาพี่บี้เลย
ถือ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 ว่าตอบถูกไหมฮะ
ถือว่าตอบถูกอ่ะได้ต่อไป
อ่า
ไล่ชื่อแชมป์แต่ละปีให้ครบตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสองรวมถึงไอดอลด้วย
อืมซีซั่นหนึ่งพี่สน
หนึ่งคือพี่สนอ่าสองคือ
พี่บี้ป่ะครับ
ไม่ไม่ไม่พี่บี้
อ่ะเราเขียนใครเขียนครบก่อนได้คะแนนนะ
สิบพี่มาตัง
ถ้าไม่ใช่สิบเอ็ดหรอ
ปีอะไร
อ๋อ
ปีสิบเอ็ด
เรียบร้อยครับผม
เฮ้ย
อุ้ยเขียนไว้จังอ่ะ
เฮ้ย
แป๊บนึงนะ
ผมได้แค่นี้
พี่อ่านออกไหมฮะ
คนที่สองคือใคร
พี่แอมฮะพี่แอมฮะ
แอมไหน
แอมพี่แอม
แฮม พี่แฮม อ๋อ
พี่เอ็ม
พี่เอ็ม
อ๋อพี่เอ็มอรรถพล
พี่เอ็มใช่
คุณบูมได้หนึ่งคะแนน
อ่า
มีอะไรอยากบอกพี่เอ็มไหมที่เราเรียกชื่อเขาผิด
พี่ครับ ผมชอบเสียงพี่มากครับพี่เคยมาร้องเพลงร็อกในรอบ The Star Idol ครับ
อ่าใช่พี่เขาร้องเพลงอะไรพี่เขาร้องเพลงอะไรอย่าร้อนตัวเอ้ย
ผมจำพี่ได้ครับผมแต่ว่า อ่า นั่นแหละครับแต่ว่าเอาเป็นว่าผมชอบเสียงกับสไตล์พี่มากครับ
อ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะถามเป็นคำถามรวมเป็นหมวดหมู่ใครในเดอะสตาร์ไอดอลกินเก่งที่สุด
พี่เท่มากครับผม อ๋อรู้ละ
ใครเมาเก่งที่สุด ใคร ขี้แงที่สุด
มันตอบเหมือนกันโดยที่ไม่ต้องถามกันเหรอพี่
เฮ้ย
จริงเหรอ
แต่ข้อสามไม่เหมือนข้อสามไม่เหมือน
จริง อ้าวจริงเหรอ
เออ
อ้าวผมนึกว่าพี่เขียนชื่อนั้น
ไม่ไม่ผมคิดว่าเป็นคนนี้เว้ย
อ๋อได้ได้
ต่อไปใครงงที่สุด
เห็นเลย
ใครน่ารักที่สุด
อ๋อก็ต้องผมสิครับ
อืม
อ่าไหนขอ
แล้วมันเขียนชื่อตัวเองจริงด้วยนะ
อุ้ยจริงเหรอเราจะให้คะแนนยังไงอ่ะ
ใครน่ารักที่สุดอ่ะเออ
เออลบลบลบก็ได้ลบก็ได้ลบก็ได้
เออ
เออ ไม่ถ้าความจริงมันก็คือความจริงตอบได้
เออความจริงมันคือความจริง
น่ารักไหมฮะโอ
อัน้ไหนโชว์
ยคนดูอ้วกแล้วนะ
<laughs> เอาผมตอบนี้
ใครกินเก่งที่สุด
พี่โอครับ
พี่โอครับ
พี่โอเป็นยังไงทำไมทำไมถึงตอบตรงกันเลย
โห เขา
เวลาไปกอง
ใช่ครับสมมุติว่าในกองเนี่ยมีเมนูอาหารประมาณสี่อย่างเลยก็ได้อะ
สี่อย่างก็ได้มา
เขากินหมดเลยครับแบบว่าเขาเขาบอกว่าพี่อยากลอง
พี่อยากลอง
อยากรู้มันเป็นยังไงเขาหยิบหมดเลยครับหยิบหมดเลยจริงๆแล้วเวลาเขาสั่งข้าวเนี่ยเขาจะมีเอ่อเมนูประจำของเขาเขาชอบกินเนื้อเขาสั่งอะไรนะฮะ
อืม ไข่กะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อใส่ไข่เจียวเนื้อผัดด้วยน้ำมันเนื้อ
ไข่เจียวเนื้อ
อันอันนี้คือเมนูที่เขาสั่งฮะ
เขาเป็นคนคลั่งเนื้อ
เขาเป็นคนข้างเนื้อมาก
ใช่
จริงฮะ
คือจริงๆเขาไม่ได้อยากลองหรอกพี่ว่าเขาหิว
<laughs> นั่นแหละฮะ
เพราะว่าเขาหิว
ต่อไปใครเมาเก่งที่สุด
ต้องต้องคนนี้เลยแมดด็อกเพราะว่าชวนคุยเก่งมาก
แล้วเหมือนพี่บอกว่าถ้าแมดด็อกรู้เรื่องหรือรู้ความลับอะไรของใครสักคนเนี่ยหลุดแน่ <laughs> ผมบอกเลยนี่ฮะน้องคนนี้ฮะ
ใครขี้แงที่สุดอ่ะตอบไม่เหมือนกันละ
อ่ะพี่ตอบก่อนนะ
ผมผมว่าพี่โอเพราะว่าแบบผมจะเห็นน้ำตาเขาบ่อยเขาเป็นคน sensitive กับบางเรื่องเรื่องบางเรื่อง
ผมเลือกพิมพ์ครับเพราะว่าเป็นคนที่เอ่อร้องไห้บ่อยครับแบบว่าถ้าใครแบบว่า feel แบบดุเขาอะไรอย่างเงี้ยครับร้องไห้เลยครับผมชอบเห็นเขาไปร้องไห้ในห้องน้ำหญิงอ่ะไปเห็นเนี่ย
เอาเราไปเห็นได้ยังไงอะเราอะ
ไม่ใช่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 หมายถึงว่าหมายถึงว่าผมผมยืนอยู่
ตรงห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงมันอยู่ตรงข้ามกันอ่ะก็จะเห็นครับใช่แล้วก็คนอื่นก็เคยเห็นครับแล้ว
อ่า อ่า
อืม
เขาเคยได้รับรางวัลเอ่อขี้แงที่สุดของ The Star Idol ครับ
ต่อไปใครงงที่สุด
ไอ้บูมครับ
พี่ภูมิครับ
อ่ะอยู่ด้วยกันทั้งคู่แล้วใครจะเริ่มก่อนทำไมถึงตอบอ่ะ
ก็ก็มันงงบ่อยจริงคือ <laughs> บางทีบางทีคือก็ก็แค่ทำตัวมึนเฉย
ไม่ได้มีเหตุผล
<laughs> ตายแล้ว
<laughs> มันจะมีแค่บางจังหวะที่แบบเอ้ย
ที่รู้เรื่องที่รู้เรื่อง
เออที่รู้เรื่อง
ที่รู้เรื่องอ่ะต่อไปอ่ะทำไมถึงตอบ
<laughs> อะไรนะ เพราะพี่ภูมิเขาเขาใส่ชื่อผม ผมผมเลยเอาคืนนะ
<laughs>
พี่ภูมิเขาเฮ้ยแต่ว่ามันมันก็มีบางจังหวะที่เขางงครับมันฟีลแบบว่าสมมุติว่ายืนอยู่กับที่ที่หนึ่งแบบเราไปที่เดียวกันสักที่หนึ่งครับพี่แล้วอยู่ดีๆพี่ภูมิหายจะหายตัวไปเลยครับ
อืม อืม
อ่ะต่อไปอันสุดท้ายใครน่ารักที่สุด
ใช่ ผมให้น้องสาวผมน้องเนิน
อ่าเอิญเอิญ
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
อ่า แล้วทำไมตอบตัวเองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายแล้วกัน
อ่าเพราะว่าน้องตอนนี้น้องคือเป็นนางเอกแล้วอ่าเราก็ก็เลยให้เครดิตเขาว่าเขาเป็นคนที่สวยที่สุด
นี
อ่า
่
อ่ะแล้วทำไมเราถึงตอบตัวเอง
ประมาณนี้
ก็เออแบบว่าคือชีวิตนี้ไม่ไม่ค่อยมีคนชมผมเท่าไหร่ครับผมก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้ครับเขียนชื่อตัวเองลงไปก็
ชมว่าสวยเหรอ
ไม่ใช่น่ารักคนนี้ขนาดว่าใครน่ารักเออผมก็
อ๋อน่ารักน่ารักโอเคโอเค
ก็ขอ โอกาสคนดูในที่นี้ด้วยเขียนชื่อตัวเองแป๊บเดียวครับอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ลบออกแล้วครับ
ดราม่าสุด
<laughs> ดราม่าเฉย
อยู่ดีๆก็ดราม่าเหรอ
ใช่ครับน่าสงสารฮะ
ต่อไปต่อไปเราจะไม่ใช้กระดานแต่เราจะใช้หูในการฟัง
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงมาว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงของใครและชื่อเพลงอะไรเพลงแรกนะคะ
ได้เลยครับ
ครับ
รักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่แกงส้มครับ
โอเคถูกต้องต่อไป
ว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้
พี่บี้
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบ
ชอบก็จีบพี่บี้ครับเฮ้ย
จีบจีบจีบ
เฮ้ย
เพลงกระซิบ เพลง
จีบจ้า
ลิ้นอะไร
เมื่อกี้เขาร้องว่าอะไร
ชอบก็จีบไม่ชอบก็จีบ
ชอบก็จีบ
ของ
พี่บี้
ไม่ชอบก็จีบเอ้า
ของ
ของของของพี่แกงส้ม
ของ
ของ
ดี้ อ๋อของลินลิน
ไม่ใช่
อ๋อของพี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์
คุณหมอคุณหมอ เอ
อ่าเอาของพี่ลิ้นเหรอ
อ
ลิ้น พี่ลิ้นเหรอมีชื่อมีชื่อลิ้นเหรอ
ไม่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 เผื่อไงมันเดอะสตาร์ปีหนึ่งมีตั้งแปดคน
จบจบรายการนี้แกมี่เรียกแล้วนะดูเดอะสตาร์ที่ไหนมา
มีตั้งกี่
อ่ะต่อไป
อีกนานไหม
ระยะทำใจของพี่บี้
ของ ของพี่เหรอ
พี่รุธ พี่รุธ
ของของพี่แกงส้ม
ไม่ใช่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 
ของพี่โดม
ระยะทำใจพี่กัน
ถูกต้อง
ไล่มาเกือบจะหมดแล้วอ่ะ
เกือบเกือบเกือบ
แต่พี่พี่แกงส้มกับพี่บี้ร้องเพลงเยอะนะ จังหวะเนี้ย อ่ะต่อไป
ครับผม
พี่นศ
ฟังต่อไหม
ฟังฟัง
ฟัง
อ่ะฟัง
ต่อฟังต่อ
ต่อครับ
ต่อ
อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรัก
อยากมีรัก
แบบไม่ต้องแอบฝัน
อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝันอยากมีรักแบบไม่ต้องฝันแล้วก็แอบรัก
อยากมีรัก
อยากมีรักแท้
รักจังเลย
อยากมีรักดีๆสักรัก
รักอะไร รักอะไร
รักนะคะ
รักยิ้ม
รักอะไร
จริงเหรอ
รักอะไร รัก
รักรักเธอนะ
รักอะไรรักเนื้อเพลงรัก
รักแบบไม่ต้องแอบรัก
รักดี
ถูกต้อง
อะไรถูก
รักแบบไม่ต้องแอบรัก
พี่โน้ตใช่ไหมครับ
พี่โน้ต มั่วตลอดสมฉายานะที่เขาบอกเธอว่าเธองง
ๆโอ้โหพี่ทำตัวให้สมสารฉายาหน่อย
ไม่ใช่กู มึงเลย
ต่อไป
กลัวที่ไหนพี่บี้ครับก็ก็ก็กลัวที่ไหน
เฮ้ย
เกรงใจหรอกนะ
อ่ะต่อไป
พี่แกนปะ
ชื่อเพลงว่า Like You เหรอครับ
ไปเรื่อยเลย
One More Time
อ่ะขอ อีกขออีกรอบ
One more time อ่ะ
วันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอสะกดใจ
สะกดใจ
สะกด
สะกดใจพี่แกรน
ถูกต้อง ต่อไปเราจะพูดชื่อแล้วให้บอกว่าศิลปินท่านนี้ร้องเพลงอะไรเริ่มกันที่อ่าไหนๆก็ชอบให้พี่แกงส้มร้องเพลงแกงส้ม
รักเธอ รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อืม
อ่ะถูกต้องนิวจิ๋ว
เออ
รักไม่ต้องไม่รักไม่ต้อง
พี่บี้
เออ
น้ำหมัดดาว
โดมจารุวัฒน์
เข้ามาที่ฐานด้วยน้ำตา
เออใช่ว้า
เอ็มอรรถพล
อย่าร้อนตัวครับ
ต่อไปเพลงของบูมภูมิ
เต็มแม็ก
เต็มแม็กซ์ครับ
พูดถึงศิลปินสองท่านนี้หน่อยอ่ะเป็นยังไง
โหดีมากใช่ไหมพี่ภูมิ
สุดๆใช่เทพบุตร
จริงเทพบุตรเหมือนแบบเหมือนแบบว่าออกมาจากฟากฟ้าพี่
อ่าฝ่าม่านเมฆลงมานะฮะจุติลงที่พื้นโลกาของเราตรงนี้
เออ อุกกาบาตนะครับ <laughs> อะไรเนี่ย
พูดถึงหน่อย
ครับ
ซิงเกิลล่าสุดเต็มแม็กได้ร่วมงานกันทั้งคู่เลยเป็นยังไงบ้างกับเพลงนี้
อ่า
บันเทิงมากเลยครับผม
ครับเพลงนี้มันต้องบอกก่อนว่า
ครับ
เพลงนี้ก็จะถูกใช้ในซีรีส์ด้วยเราได้เล่นซีรีส์เรื่องเดียวกันชื่อชื่อเรื่องว่า
ครับ
Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝัน
Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันฮะ
อ่าซึ่งซึ่งในเรื่องเรารับบทเป็นศิลปินดูโอยุค
ครับ
สองพัน ยุค วายทู
ใช
เคก็ผมรับบทเป็นเต็มนี่บูมรับบทเป็น
่ ไม่เต็มฮะ
<laughs> เป็น Max
<laughs> ผมแล้วบอกเป็นแม็กซ์ครับผมก็เลยเป็นชื่อเต็มแม็กซ์ของเพลงนี้
อ่าชื่อเต็ม Max แล้วก็เลยเป็น
ลิงก์กัน
อ่าลิงก์กันทำซิงก็เลยทำซิงเกิลออกมาเป็นชื่อซิงเกิลว่าเต็ม
ใช่ครับ
Max ครับผม
แสดงว่าเราย้อนไปถึงยุคแบบ Y ทู เค เลยถูก
ครับ
ใช่
ต้องไหม
ผม
ครับใช่
แล้วก็ใน เอ็ม วี ก็คือเป็นภาพแบบยุค Y ทู เค เลยแบบยุค
ครับ
ใช่
สอง
แบบ
ใน เอ็ม วีก็
พัน
ทุกอย่างครับ
จะมี ทั้งมุมมุมกล้องที่เป็นแบบ
มุมกล้อง
fish eye
ทุกอย่างแบบมันจะแบบเราก็จะเข้าไปเล่นอะไรแบบใกล้ๆซูมๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แล้วก็ เป็นแบบ prop ต่างๆที่ประกอบฉากทั้งพื้นตารางที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของ
ครับ มันจะส่งเสริมกันฮะ
เอ็ม วีสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ มีลำโพงมีอะไรอย่างงี้แบบหูฟังอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่
ระหว่างเราเนี่ยได้ทั้งแบบแสดงได้ทั้งร้องเพลงด้วยเป็นยัง
ครับ
ครับ
ไงบ้างแบบพูดถึงอ่ะพูดถึงการแสดงก่อนแบบเราตอนแรกเรามาในรูปแบบของแบบศิลปินแต่ต้องไปแสดงด้วยยากไหม
อืม อืม
ผมว่ามันก็ท้าทายดีครับ
ใช่
เพราะว่าเอ่อถ้าใน part ของแสดงเนี่ยเราเราก็ต้องโฟกัสเยอะอยู่นะครับแบบทั้งบทแล้วก็เอ่ออารมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือแบบ blocking ต่างๆครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องการร้องเพลงการแสดงหรือการเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบผมว่ามันมีความยากเป็นของตัวเองอยู่แล้วครับก็ก็แค่ต้องต้องเรียนรู้กันไปให้มันแบบให้มันชินนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ครับ
แต่ว่ารวมๆแล้วสนุกครับที่ที่ทำอะไรแบบนี้ครับ
ในเพลงมีท่าเต้นด้วย
มีครับผม
ใช
เต้นยัง่ไงนะ
ให้ให้สอนเลยใช่ไหมครับ
ให้สอนเลย
ครับผมแล้ววันนี้เรามาสองคน
ใช่สิครับเรามาสองคนนะ
ซึ่งเพลงเต็มแม็กมีท่าเต้นด้วย
ตรงนี้ไม่มีใครละครับผม
มีท่าเต้นด้วยเราก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาเต้นกับพวกเราแล้วก็ใครที่เต้นได้ติด
ไปเต้นกันเยอะๆฮะ
แฮชแท็ก เต็มแม็กซ์ Challenge มาด้วยอ่างั้น
ครับแล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปส่องนะฮะในแฮชแท็กโอเค
เราสอนเต้นกันก่อนดีกว่า
ได้ครับไม่ยากครับไม่ยาก
ยังไงบูม อันนี้คนดูไม่รู้เรื่องแล้วนะ
ไม่ใช่ครับเราเล่นฮะ ท่าแรกนะครับรัก
รัก
เธอเต็มแม็กซ์ขึ้นนี่เลยฮะแล้วก็แทงไปสี่ทีฮะ
เธอ แม็กซ์
แม็กเต็ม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 แม็ก
โอ้
อ่าอันนี้ในในส่วนของ part แรกนะครับ
part แรกท่อนต่อไปจะร้องว่าคิดจะมัดเธอแพ็ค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 
โอเค เธอแพ็ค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 ไหมให้ใครแฮกเข้ามาจีบครับโอเค
อ่า
มัดเธอแพ็ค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 ไม้ให้ใครแฮกเข้ามาจีบแล้วก็กระโดดเฮ้อันนี้คือ
มัดเธอแพ็คแพ็คแพ็ค อืม อืม
part ที่สองนะครับอ่า
ครับ
part สุดท้ายนะครับไม่ยากเลยแค่ทุบๆฮะ
อ่าเต็ม
รักเธอเต็ม
แม็กซ์แม็กเต็ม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 แม็กเอออ่า
แล้วก็จบด้วยครับอ่ะใจมีแค่นี้เราก็จับไปที่หัวใจครับแล้วก็จะทำอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะ
อืม ครับผม
ตึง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 แล้วก็วนท่าแรกครับ
แต่มีแค่เธออยู่เต็มแม็กซ์
แต่มีแค่เธออยู่เต็ม max โอเค
Yeah.
อ่ะสุดท้ายให้น้องๆฝากช่องทางหน่อยดีกว่าสามารถติดตามผลงานได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
โอเคครับก็ฝากผลงานของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ ชื่อเพลงเต็มแม็กซ์นะครับผมก็ปล่อย
ครับผม
เอ็ม วี ผ่านทางช่อง YouTube ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะ ก็ฝากด้วยถ้าใครอยากจะเต้น ใครยังไม่มีเพลงไปตื้นอ่ะกดเต็มแม็กซ์เลยฮะ
ก็ถ้าใครเต้นได้นะครับก็อย่าลืมไปเต้นนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะครับผมเต็ม Max Challenge นะครับเดี๋ยวพวกเราเข้าไปดูนะครับฝากเนื้อฝากตัวพวกเราด้วยนะครับผมทำบุญทำทานนะฮะทุกคนฮะ
อ่า เต็มแม็กซ์ Challenge สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อน
ช่วยพวกเราด้วยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เต็มแม็ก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 โอ้เจ้าจิ้นอยากฟินเดี๋ยวจัดให้
เจ้าจิ้นอยากฟิน
อ่ะเมื่อกี้ก่อนที่เราจะให้ฝากช่องทางต่างๆเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
inner ไม่เท่ากัน แปลว่าเรา
<laughs> ต้องเต้นอีกหนึ่ง
เหรอฮะ
จะให้ทั้งคู่สลับ
ที
inner กัน
สลับ inner กันเหรอฮะ
ผมต้องเต้นใหญ่กว่า
ได้
นะผมโอเคได้
ได้ฮะ
สลับกัน พี่เป็นอะไร
หันมาดูผมเต้นแบบนี้เหรอเมื่อกี้ อาจจะมันมันจะมันมันจะมันจะเข้าท่อนที่เป็นยามเลย
ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า
เอาละครับวันนี้ผมก็อยู่คนเดียวนะฮะก็
จริงเหรอพี่